สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy August Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาแกะกล่องพัสดุ หรือว่ากล่องสินค้าที่ผมได้สั่งมากันนะครับ โดยของที่ผมได้สั่งมาที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือ iPhone 6s เป็น 6s ธรรมดา ไม่ใช่ 6s Plus นะครับ เป็นเครื่อง Refurbish ที่สั่งมาจะเป็นสีดำความจุ 16 จิก ส่วนราคานั้นถูกมากๆครับ 2,712 บาท รวมค่าส่งอะไรแล้วเรียบร้อย คราวนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมส่วนใหญ่จะสั่งจาก Shopee เกือบทั้งหมด แต่คราวนี้ลองเปลี่ยนมาสั่ง Lazada ดูบ้างนะครับ แล้วก็สินค้าส่งมาจากประเทศจีน ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณอาทิตย์เดียวก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับ บางอย่างเป็นครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งก็มี อันนี้ถือว่าเร็วแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูตัวของการห่อการแพ็คของนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ มีแค่ซองกันกระแทกอย่างเดียวเลย ข้างในน่าจะเป็นกล่องโทรศัพท์เลยนะครับ ไม่น่าจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งแล้ว ที่ผมแปลกใจก็คือสินค้าส่งมาจากจีน แต่ทำไมห่อมาแค่นี้ ใส่ซองกันกระแทกมาอย่างเดียว คือมันอันตรายมากนะครับ กับของที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวแกะดูกันเลยครับว่าของข้างในจะเป็นยังไงบ้าง จะได้ iPhone 6s หรือเปล่านะครับได้มาแล้วนะครับ ตัวกล่องของ iPhone 6s ในซองมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็จากที่ดูคร่าวๆ ตัวกล่องไม่ได้เสียหายอะไร อ๋อ มีแถมเคสให้ด้วย เป็นเคสแบบใสนะครับ ตรงรุ่น แต่แปลกทำไมไม่แถมฟิล์มนะครับ แถมแต่เคสเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันอีกทีนะครับ ก็แน่นอนครับ เป็นกล่องที่ทำขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่กล่องจาก Apple ก็ทำเลียนแบบกับกล่องแท้เหมือนอยู่นะครับ ตรงรูปโทรศัพท์ก็นูนเหมือนกล่องแท้ด้วย มีมุมตรงนี้ยุบไปหน่อยหนึ่ง เปิดดูเครื่องข้างในกันดีกว่าครับ มีฟิล์มอยู่ในกล่องครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมแถมแต่เคส ฟิล์มอยู่ในกล่อง เดี๋ยวขอดูสักหน่อยว่าฟิล์มแตกหรือเปล่า เพราะว่าเป็นฟิล์มกระจกนะครับ โอเคปกตินะครับ ฟิล์มไม่แตก นี่ครับตัวเครื่อง iPhone 6s สีดำนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อย เพราะว่ามันเช็ดไม่ออกนะครับ มีอยู่2ที่นะครับ แต่ก็ยังถือว่ารับได้ เพราะเป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช นะครับ ด้านหลังเครื่องก็มีรอยขีดข่วนอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นรอยเหมือนพวกกุญแจรถกุญแจห้องอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนั้น มีอยู่ที่เดียวรอยขีดข่วนด้านหลัง งานประกอบถือว่าดีนะครับ ไม่มีตรงไหนที่ดูหลวมหรือขยับได้เลย ด้านล่างก็จะมีสติกเกอร์รับประกันจากทางร้านนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูกันเลยครับ จะมีแบตมาหรือเปล่า โอเค ติดแล้ว เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน มาดูของในกล่องกันก่อนนะครับ อันแรกเลยคือซองคู่มือ มีแถมเข็มจิ้มถาดซิมมาด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในมีกระดาษ2แผ่น แค่นี้ครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์หัวชาร์จ สายชาร์จ หูฟังก็ให้มาครบเลยนะครับ แน่นอนครับเป็นของเทียบทั้งหมด ตอนนี้เครื่องก็ติดเรียบร้อยนะครับ ซึ่งทางร้านเขาได้รีเซ็ตเครื่องเป็นเครื่องใหม่มาให้เลย แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาเขียนแปะมาให้แล้วว่าเป็น i6 iOS 14.7.1 แต่จริงๆ iPhone 6s สามารถอัพเป็น iOS 15 ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอไปตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูที่เครื่องครับว่าเป็นเครื่องของประเทศอะไร ก็เป็น iPhone 6s iOS 14.7.1 มากับตัวเครื่อง เครื่องโมเดล ZD/A เครื่อง ZD นี่อันนี้ไม่รู้จริงๆครับว่าเป็น เครื่องของประเทศอะไรเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็ความจุ 16 จิก เหลือให้ใช้ 8 จิก ต่อไปจะลองเสียงลำโพงว่าลำโพง เสียงดังไหม เสียงแตกหรือเปล่านะครับ ขออีกที แบตก็จะหมดด้วยนะครับ ต่อไปลองกล้องถ่ายรูปครับ มาดูกันว่าโฟกัสได้ไหม โอเค โฟกัสได้ กล้องหน้า โอเค กล้องหน้าใช้งานได้นะครับ ปุ่มโฮมเป็นยังไง ปุ่มโฮมใช้ได้ปกตินะครับ วอลลุ่มเพิ่มลดเสียง โอเค ใช้ได้นะครับ สวิตช์โยกตรงนี้ล่ะ เป็นยังไง ใช้ได้นะครับ ไม่มีรวนเลย Wi-Fi กับบลูทูธก็ลองไปแล้วนะครับ ตอนตั้งค่าเมื่อกี้นี้ ต่อไปลองอะไรต่อดี ต่อไปลองใส่ซิมดูนะครับ ว่าจะใช้งานซิมประเทศไทยได้ไหม เดี๋ยวขอเวลาไปหยิบซิมสักครู่ ได้ซิมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใส่เลย รอให้ค้นหาสัญญาณสักแป๊บนะครับ นี่ครับขึ้นเป็นขีดสัญญาณแล้วนะครับ เช็คยอดเงินดูครับว่าได้ไหม โอเค ใช้งานได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องของประเทศอะไร แต่ว่าใส่ซิมของไทยแล้วใช้งานได้นะครับ แสงหน้าจอปรับได้ปกติ เหลืออะไรอีกนะที่ยังไม่ได้ลอง อ๋อ สแกนนิ้ว เดี๋ยวเรามาลองสแกนนิ้วกันเลยครับ เครื่องเก่าๆส่วนมากสแกนนิ้วจะเสียนะครับ เครื่องนี้สแกนนิ้วยังใช้ได้นะครับ ต่อไปครับจะไปดูกันว่าแบตจะเสื่อมหรือเปล่า โดยการเข้าไปดูที่ Beta แบต ก็ความจุสูงสุดจะอยู่ที่ 85% ถือว่าแบตยังไม่เสื่อมนะครับ แต่ว่าก็จะเสื่อมมากเต็มทีแล้ว ถ้าเหลือประมาณ 80% ก็แนะนำให้เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ก็สรุปว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ถือว่าคุ้มกับราคา 2,000 กว่าบาท สามารถอัพ iOS 15 ได้ด้วย ก็คลิปนี้จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ